อีกครั้งหนึ่ง โอ้ยลูกนี้ว่ายังไงครับลูกนี้โอ้ย ภูผาทำให้บาดเสียวแล้วครับเนี่ย
เทศบาลท่าตูมจะได้บุกจากขวาไปซ้ายครับ ส่วนกระโพจะได้จากซ้ายไปขวาตอนนี้ ลิติมัตครับยังล็อกหลบผู้เล่นหมาย3ผู้เล่นเลยนะครับ หมายเลข89เลี้ยงหลบไปแล้วยิงครับลูกนี้จะซ้ำได้ไหมครับลูกนี้ซ้ำไปแล้วเป็นประตูครับขึ้นนำไปก่อนครับ1-0สำหรับ
เล่นมาให้กับหมายเลข17เพื่อนมาให้กับหมายเลข17ว่าไงลูกนี้โอ้ยสติหลุดหรือเปล่ากับโพนะครับโอ้ตอนนี้ยังนะครับยังได้ที่เทศบาลท่าตูมหมายเลข9ธนิตมัตเจ้าฟรีคิกนะครับตอนนี้ส่งไปเพื่อนร่วมทีมว่ายังไงไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข9หมายเลข9มาเองนะครับตัวชิดทีเดียวนะครับลูกนี้ยังไปเองได้ยังไปเองได้อยู่คืนมาให้กับกนกพรในกับหมายเลข17ลูกนี้ว่ายังไงครับหมายเลขโอ้ยลูกนี้อ้าว
เป็นบอลเล่นของเทศบาลท่าตูมครับ ได้เปิดมาหมายเลข3ครับสุวิสิทธิ์ไม้จันดีครับ
โอ้ยลูกนี้ให้ใกล้ๆแต่รับไม่ได้นะครับปล่อยลูกยังได้ที่หมายเลข3อยู่
เล่นสั้น สุวิสิทธิ์ไปที่ หมายเลข2ครับหมายเลข2เทศบาลท่าตูมครับโดนฉกบอลไปครับสุวิสิทธิ์ก็ยังสาดยาวขึ้นมาก็ยังติดผู้เล่นของกระโปครับ บอลก็ยังถูกขิดยังสกัดไม่ขาดครับลูกนี้ยังอยู่ที่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษของเทศบาลท่าตูม บ้านกระโพ
ลูกนี้โอ้โหดึงกลับหลังนะครับ หมายเลข89ธีรศักดิ์สมตนให้กับเพื่อนหมายเลข2ลูก2ว่าไงโอ้ย
ครับลูกนี้
ปฏิเสธโดยผู้รักษาประตูของกระโพ
ทำกันสวยครับสำหรับเทศบาลท่าตูมครับค่อยๆต่อบอลขึ้นไปและจบด้วยการยิงประตู นะครับ
ธนิตมัตเจ้าฟรีคิกให้กับธีรศักดิ์ว่ายังไงหมายเลข89ไปแล้วนะครับลูกนี้โอ้โห ว่ายังไง
มาไปที่นกหวีดครับลูกนี้ ฟรีคิกครับฟรีคิกสมชื่อครับลูกนี้โอ้โห ยังติดผู้เล่นของกระโพครับลูกนี้ยังขุกขิกอยู่นะ
เปล่าขึ้นมา โอ้ย ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข89หมายเลข89ไว้ไงกนกพรกนกโอ้ย ยังสกัดได้อยู่นะครับ ลูกนี้เจ้าฟรีคิก กับหมายเลข6ไว้ไงไปแล้วโอ้ยลูกนี้
นี้เทศบาลท่าตูมก็ได้เปรียบไปแล้ว1ลูกครับ
ถอยอีกหน่อยนึงลูก
เปิดครึ่งหลังมาไม่ถึง5นาทีครับแต่ว่าลูกนี้ ได้เปิดฟรีคิกจากทาง กาบขวาครับธนากรเปิดมาที่กลางประตูครับโอ้โห
กนกพรคืนไปกับหมายเลข9ว่าไงลูกนี้หมายเลข8จะครองบอลได้กระโพคืนไปให้กนกพรว่าไงเจ้าเบนเทนท่าตูมไม่ผ่านผู้เล่นของเทศบาลธนิติมัตเบอร์9ว่าไงครับกับห้องเครื่องไอ้โอ้โห กนกพรแย่นิดเดียวนะครับตอนนี้ยังเทศบาลท่าตูมยังได้อยู่นะครับลูกนี้ว่าไงครับลูกนี้
บอลย้อย ข้ามคานออกหลังไปนิดเดียวครับ
หมายเลข9กัปตันทีมนะ มอยเพื่อนร่วมทีมแล้วว่ายังไงเบนเทนโดยปฏิเสธโดยกนกพร ว่ายังไงลูกนี้ ไอ้ผู้เล่นหมายเลข3ว่ายังไงไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข9ลูกนี้เร็วจี้ทีเดียวที่หมายเลข7ว่ายังไงครับหมายเลข7โอ้ยเจ้าภูผาปฏิเสธนะครับลูกนี้ มาแล้วโอ้โหลูกนี้ไปแล้วครับโอ้ย
ใจเย็นลูกคนเดียว
โอ้ยแย่งกันนะครับคราวนี้ผู้เล่นหมายเลข6ไปแล้วครับว่ายังไงกนกพรให้ผ่านหรือไม่ต้องถามกนกพรก่อนกนกพรให้ผ่านหรือไม่โอ้โหมาแล้วครับลูกนี้ไปให้กับเจ้า ฟรีคิกให้กับหมายเลข89ว่ายังไงโอ้โหลูกนี้โอ้โหลูกนี้โดนแย่ออกมาโดยผู้เล่นของ กระโพหมายเลข7ยังได้ลูกโอ้โหให้มาสวยทีเดียวลูกนี้ว่ายังไงโอ้โห ลูกนี้
หมายเลข6ครับธีรศักดิ์ เล่นกับธลิติมัต
เจ้าฟรีคิกว่าไงผ่านฟรีคิกไปแล้วนะครับผู้เล่นหมายเลข10นิดทีเดียว ตัวเล็กของกระโพนะครับ
สุรวิทย์ครับ
ทิติสอนเชื้อทองไปที่หมายเลข6ผู้เล่นหมายเลข6กระโพว่าไงลูกนี้
จะเป็นฟรีคิกของบ้านกระโพครับจะได้เปิดขึ้นมาเล่น
ผู้เล่นหมายเลข9นี้น่าจับตามองนะครับของกระโพหลักเหลี่ยมดีทีเดียว ไม่ผ่านที่กระโพที่ไม่เพื่อนร่วมทีมว่ายังไงยังโดนบล็อกอยู่นะครับลูกนี้ว่าไงครับเพื่อนร่วมทีมว่าไงโอ้ไม่ยังได้บอลอยู่ที่หมายเลข10ลูกนี้ว่ายังไงหมายเลข10ดึงออกมาแล้วครับให้กับเพื่อนร่วมทีมว่ายังไงครับลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของเทศบาลหมายเลข2ได้ไปแล้วครับว่าไง
สุรวิทย์
ลูกนี้โอ้โหหมายเลข9นะครับ
ลูกนี้เลี้ยงไม่ผ่านกับตันทีมของบ้านกระโพครับแต่ว่ายังเป็นบอลทุ่มของท่าตูมครับ เทศบาลท่าตูมคืนหลังมาที่ธนกรมองเพื่อนแล้วล็อกหลบไป1ล็อกหลบไป2ครับเปิดมาที่กลางประตูครับโอ้โหแต่ว่ายังไม่ผ่านกองหลังของบ้านกระโพครับดาลิติมัตจ่ายมาที่สุรวิทย์ยิงย้อยๆครับโอ้โห เข้ามือของ ประตูบ้านกระโพครับเปิดมาที่กลางสนามแต่ว่าบอลยังโดนตัดมาโดยศิลวิทย์ครับศิลวิทย์กับธีรศักดิ์เล่นกันธลิติมัตฉกบอลไปได้ ศิลวิทย์ยิงไกลครับลูกนี้แต่ยังสกัดออกไปได้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตัวหมายเลข9นะครับยืนตำแหน่งดีทีเดียว อนุสมกับได้เป็นกัปตันทีม เล่นไม้ใกล้นะครับโอ้ธลิติมัตก็ โดด ทุ่มไม้เพื่อนหมายเลข6ว่ายังไงครับไม่ผ่านผู้เล่นของกระโพ ยังยกโด่งกลางสนามอยู่ลูกนี้ว่าโอ้โห ทุ่มท่าตูม มาผู้เล่นหมายเลข6คืนนะครับเพื่อนร่วมทีมว่าง่ายลูกนี้โอ้โหส่งเข้ามายังไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข9สกัดโดยหมายเลข17ยังได้อยู่ที่โอ้ยลูกนี้
ตลิติมัตครับตัดบอลได้
มาด้วยไงโอ้โห ให้ลูกนะครับลูกนี้หมายเลข2ยังไล่ตามอยู่โอ้แต่ลิมัดโอ้โห
โอ้โหท่าตูมครับ ไม่ปล่อยให้บ้านกระโพ สวนกลับเร็วครับ ตัดฟาวไว้ก่อนกลางสนามครับ กระโพได้เปิดขึ้นมาเล่นครับ ธีรศักดิ์ครับธีรศักดิ์ล็อกหลบไปหนึ่งผ่านไม่ผ่านกองหลังของบ้านกระโพหลุยเปิดยาวไปที่กลางประตูครับ
มองไปโอ้โหลูกนี้ว่าไง
โอ้โห
มีอนาคตทั้งสองทีมนะครับน้องๆนะครับอาจจะมีแมวมองจากอะคาเดมี่ท่าตูมนะครับจากอะคาเดมี่บุรีรัมย์หรือทั่วประเทศทั่วโลกนะครับที่ดู Facebook Live ของโคชสาร Channel อยู่นะครับตอนนี้อาจจะได้เห็นฝีเท้าของน้องๆนะครับทั้งสองทีมนะครับต้องชื่นชมนะครับชื่นชมลูกนี้ว่าไงยังไล่ไปอยู่นะครับของเทศบาลท่าตูม
ต้นครึ่งแรกกับ ครึ่งหลังครับสองลูกเลย ลูกนี้ยังเป็นบอลของเทศบาลท่าตูมครับตลิติมัตตัดบอลได้กรอบเขตโทษจ่ายไปให้ธนากรตัดไปจากซ้ายไปขวาบอลยังคุกคิกคุกคิกอยู่หน้าปากประตูของกระโปแต่ว่าตอนนี้ตัดบอลได้จะได้สวนครับ
โอ้ยโห
ขึ้นมา4คนครับ 4-1 แต่ว่า
โอ้โหไม่ผ่าน
กองหลังของเทศบาลท่าตูมก็ยังยืนดีอยู่ครับได้สวนกลับครับลูกนี้ธีรสิทธิ์ล็อกผ่านหมายเลข โอ้โหกองหลังยังได้อยู่ไหมโอ้โหตัด
โอ้ยลูกนี้ไว้ไงครับลูกนี้โอ้โห
สักครู่นี้ นะครับ หวังว่าอ่านทางยากบอลกระดอนครับธลิติมัตตัดบอลได้แดนกลางไปที่ธีรศักดิ์จับบอลลั่นยาวไปนิดนึงครับ แต่ว่าบอลยังอยู่กลางสนามอยู่ครับ กองหลังของ เทศบาลท่าตูมก็ยังไม่เพียงพล้ำครับ ธิติวัฒน์มีพันธ์จ่ายไปให้เพื่อนก็ยังติดผู้เล่นของกระโพครับ จะได้สวน
หมายเลข17นะครับดีเดียวนะครับเบอร์9เบอร์17ของกระโพนะครับไม่ผ่านเจ้าปีคิกยังได้ลูกอยู่เจ้าปีคิกไว้ไงครับลูกนี้โยกนิดนึงแล้วก็ว่าง่ายโอ้โหลูกนี้ หมดแรงนะครับยังได้ที่หมายเลข9หมายเลข9อัดเข้าไปเพื่อนร่วมทีมไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข22ลูกนี้ยังงัดออกมาได้ ในศิลวิทย์พรหมบุตร ศิลวิทย์พรหมบุตรหมายเลข2ให้กับเจ้าโอ้โหลูกนี้หมายเลข 89ไว้ไงลูกนี้
ธนากรครับ ธนากรสองไกลครับโอ้โห พิชัยสงครามของ เทศบาลท่าตูมครับขับสนามบุกครับ
คืนผู้รักษาประตูโอ้ยลูกนี้ว่าไงครับกัปตันทีมได้บอลแล้วลูกนี้โอ้โหล็อกดีทีเดียวให้กับเพื่อนร่วมทีมหมายเลข8โอ้โห
ทำกันสวยครับ
นี่ก็ถือว่าผู้รักษาประตูของเทศบาลท่าตูมยืนตำแหน่งได้ดีทีเดียว
เกือบโดนลงโทษครับเปิดสั้นไปหน่อยครับแต่ว่ายังแก้ไขมาครับศิลวิทย์ตัดบอลได้แดนหน้า บอลถึงประตูของกระโพครับเปิดยาวมาที่กลางสนาม
ยังได้ที่ณัฐเศรษฐ์ได้อยู่ณัฐเศรษฐ์ไปแล้วนะครับลูกนี้ยังล็อกได้อยู่โอ้ยณัฐเศรษฐ์สีแก้วส่งเข้าไปตรงกลางไม่ผ่านผู้เล่นของกระโพผู้เล่นหมายเลข8ตัวจี๊ดทีเดียวลูกนี้ว่าไงครับยังได้อยู่นะครับโอ้ยสู้ดีทีเดียวนะครับ โอ้หมายเลข8หมายเลข
เป็นของเทศบาลท่าตูมครับ
เศรษฐ์ไว้ยังไงโอ้ยังล็อกไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข17นะครับแย่งจากเท้าทีเดียวยังได้อยู่ที่ณัฐเศรษฐ์ไว้ยังไง
จะได้สวนครับลูกนี้
ให้หรือไม่ให้ให้หรือไม่ให้ให้หรือไม่ให้ครับ
จะได้สวนครับ ให้ไปโอ้โหแต่ไม่ผ่านกองหลังครับยังสกัดคุกคิกคุกคิกกันอยู่
โอ้โหไม่ผ่านธนกร
หน้ากรอบเขตโทษของกระโพครับ ธีรศักดิ์ ครับยังเลี้ยงอยู่ที่มุมธงด้านซ้าย ยังคุกคิกกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษของกระโพแต่ว่า ฉกบอลขึ้นมาได้ครับจะสวนครับลูกนี้ จะสวนได้หรือไม่ครับกระโพ หมายเลข6จ่ายมาที่หมายเลข7ครับโดนเทศบาลท่าตูมตัดบอลมาได้ครับศิรวิทย์ครับศิรวิทย์หมายเลข2ล็อกซ้ายล็อกขวาเปิดไหมครับ มองเพื่อนแล้วเปิดมายาวๆครับลูกนี้ถึงกลางประตูไหมโดนสกัดครับ กับโพยังอ่านทางได้ดีครับลูกนี้
โอ้ผลักอย่างเดียวเลย
หมายเลข89ครับธนากรจันทร์ศรีดายิงอีกแล้วครับลูกนี้โอ้โห โอ้โหยังถูกปฏิเสธ
กรจันทร์ศรีดานะครับ
ตัวเล็กครับ
น้องๆของเทศบาลท่าตูมก็อยู่ประมาณป .3 นะครับป .3 เกือบทั้งหมดป .2 ป .3 นะครับ
โพศูนย์ครับ
ยังได้ที่หมายเลข7ของกระโพให้หมายเลข8สิ่งต่อไปที่หมายเลข7ยังไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข3สุรวิสิทธิ์ไม้จันดียังกันไว้อยู่นะครับยังกันไว้อยู่ปล่อยลูกออกหลังสนามไป ให้กับผู้รักษาประตูเล่นจากเส้นประตูมานะครับ เจ้าภูผานะครับ ผู้รักษาประตูของเทศบาลตำบลท่าตูม ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป .2 นะครับ
ไปตรงกลางไปตรงกลางไปเอาบอลน่ะไป
โอ้โหลูกนี้แย่ขาสุดขาจริงนะครับหมายเลข9ลูกนี้ว่าไงโอ้ยังไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข3ให้กับผู้เล่นลงไปใหม่นะครับหมายเลข20บวรวิทย์สักแก้วนะครับผู้เล่นหมายเลข20ลงไปใหม่นะครับลูกนี้ว่ายังไงไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข8โอ้ย ไม่ผ่าน
นะครับก็ยังทำได้ดีถึงว่าลูกเกมก็ ยังถือความกลุ่มความได้เปรียบกับโปอยู่ นะครับ เอาละครับเป็นลูกสวนของเทศบาลท่าตูมครับ
ยังได้ที่กระโพ โมโอ้โหโยกสวยทีเดียวมาแล้วครับหมายเลข7ว่าไงโอ้โหให้มานิ่มๆนะครับยังได้ที่ยังแย่งกันระหว่างหมายเลข9กับหมายเลข7โอ้หมายเลข9คืนมาที่เพื่อนลูกทีมหมายเลข8ไม่ผ่านเจ้าเบนเทน เจ้าเบนเทนไว้ไงครับตัวนี้จิ๋วนะครับลูกนี้ให้กับเพื่อนลูกทีมหมายเลข10นะครับโอ้โหโชกุนนะครับเนี่ยเจ้าโชกุนป.1นะครับเนี่ยโชกุนของเทศบาลท่าตูม ฝากฝีเท้าให้กันผู้ชมได้ดูนะครับ ลงไปใหม่นะครับตัวเล็กแต่จิ๋วนะครับลองดูนะครับ
ครับ ลงไปหาประสบการณ์ครับ
แล้วโชกุนไปแล้วครับโชกุนว่ายังไงโอ้ย ลูกนี้ยัง พิธีกรแต้มทอง นิดทีเดียวนะครับเนี่ย น้องๆมีอนาคตนะครับเล่นฟุตบอล เราอย่าไปยุ่งกับยาเสพติดนะครับเรียนหนังสือแล้วก็ เล่นกีฬานะครับเพื่อพัฒนาตนเอง
เปลี่ยนโค้ชมันดูนาฬิกา2
มากับโชกุนว่าไงโชกุนโชกุนหมายเลข10ว่าไงโชกุนโชกุนทันไม่ทันโอ้โห
ครับเอาเซนเตอร์แบ็ก ออกนะครับทั้งคู่เลยแต่ว่า รูปร่างหุ่นนะครับก็ยัง คงเอกลักษณ์ของกองหลังอยู่นะครับ ลูกนี้เทศบาลท่าตูมจะได้ เปิดลูกเตะมุมครับ
ไปละไกลอีกรอบนึง
เปิดมาที่กลางประตูครับ
นี่
นี่ครับ
ว่าแล้วครับเผลอ
ทำประตูให้เทศบาลท่าตูมนำห่างออกเป็น